สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคตในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เกี่ยวกับพุทธศาสนานะเพื่อนๆ ดังนั้นจึงใช้คำว่าพุทธวจนะ ซึ่งหมายถึงคำที่ออกจากปากพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เรารู้มาตั้งแต่เด็กเลยเพื่อนๆตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวดรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ย <coughs> อาจจะไม่ตรงก็ได้นะฮะ เพราะว่าข้อมูลนี้เก่ากว่า เพราะว่าข้อมูลนี้เกิดมา 2,500 กว่าปีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราแค่200-300 ปี แต่อันเนี้ย 2,500 กว่าปีแก่สุดเพื่อนๆในคำสอนของพระศาสดาของเรานะฮะ ในศาสนาของเรา ดังนั้นด้วยการสืบทอดมากว่า 2,500 กว่าปีเนี่ยข้อมูลเราเริ่มผิดเพี้ยนไปเรื่อยๆ <coughs> ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยกลับเข้าไปสู่ข้อมูลที่ถูกต้อง ข้อมูลของใครที่ถูกต้องที่สุด คำที่ออกจากปากของพุทธเจ้าเราโดยตรงนะฮะ <coughs> เพราะว่าศาสนาเราเนี่ย ไม่ได้ลอยมาจากอากาศ หรือว่าไม่มีตัวตนอะไรนะฮะเป็นมนุษย์เดินดินธรรมดาที่ได้รับการพัฒนาฝึกฝนจิต นะฮะจนกระทั่ง สามารถที่จะ บรรลุอมตะธรรมคือความไม่ตายได้ แล้วมาประกาศถ่ายทอดบอกสอน และก็มีผู้ศรัทธาสาวกช่วยกันสืบทอด กันต่อมากว่า 2,500 กว่าปี หลักฐานต่างๆก็จะมีหมดนะฮะเพื่อนๆ <coughs> ดังนั้นอย่างพวกเราที่เคยเรียนกันมาว่าพุทธเจ้าแบ่ง มนุษย์ เปรียบเหมือนบัวกี่เหล่านะฮะ จริงๆเราเคยเรียนมาว่าสี่เหล่าใช่ไหมฮะแต่ จริงๆแล้วพุทธวจนะคำที่พระองค์บอกสอนเปรียบเหมือนบัวสามเหล่านะฮะจริงๆข้อมูลเนี่ย ผิดมาตั้งแต่เราเรียนมานะฮะ ดังนั้นเรา ลองดูพระสูตรว่าเป็นยังไง นะฮะดังนั้นพระองค์เปรียบเหมือน <coughs> ดอกบัวเนี่ยเพื่อนๆ <coughs> ตรวจดูแล้วเนี่ยบางพวกเปรียบเหมือนหนองบัวอุบลหนองบัวปทุมเหมือนบัวบุญทลิกอันนี้ยังจมอยู่ในน้ำ ตั้งอยู่เสมอน้ำ อันนี้โผล่ขึ้นพ้นน้ำอัน น้ำไม่ถูกแล้วเป็นฉันใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ต่างๆก็ฉันนั้นเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยมีแค่3กลุ่มจมในน้ำเสมอน้ำแล้วก็พ้นน้ำแค่นั้นเองนะฮะเพื่อนๆดังนั้นนี่คือข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกบาลีสยามรัฐนะฮะ ถามว่า พระไตรปิฎกใน